ยายนมในตอนเช้าๆเนี่ยสุดยอดไปเลยนะทุกคนนะ เอาล่ะ สวัสดีสาวกทุกคนด้วย วันนี้อยู่กับ Kurolumi Wafer เจ้าแม่แมวดำยังไงล่ะ วันนี้เวเฟอร์มีรายการใหม่มานำเสนอยังไงล่ะ นั่นก็คือรายการเล่นของเล่นไปกับเจ้าแม่ วู้ฮู้ เย้ รายการนี้นั้นจะเป็นรายการที่เวเฟอร์นั้นจะเอาของเล่น ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเก่าๆของเวเฟอร์ที่เคยมี หรือที่มีอยู่ตอนนี้ หรือของเล่นที่เพิ่งได้มาแล้วน่าสนใจนั้นมาเล่นให้กับทุกคนดูยังไงล่ะว่ามันเล่นยังไงแล้วเป็นยังไงบ้าง ลักษณะสวยไหม ซึ่งของเล่นที่เวเฟอร์หมายถึงนั้นก็คือของเล่นที่จะต้องขยับแขนขยับขาได้ หรือถ้าเป็น figure สวยๆ เวเฟอร์จะทำทั้งหมด 2 ตัวใน 1 คลิป ตามนี้นะทุกคน และของเล่นในวันนี้เป็นของเล่นที่อยู่ใน 1 ใน 5 อันดับที่เวเฟอร์เคยทำว่าอยากได้กลับมาจากวัยเด็ก เป็นหนึ่งในนั้นนะ ซึ่งเวเฟอร์เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย และวันนี้จะเอามาเล่นให้กับทุกคนดูยังไงล่ะ แน่นอนว่าเวเฟอร์ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆก็แล้วแต่เลยนะ ถ้ามีร้านไหนจะให้เวเฟอร์เป็นสปอนเซอร์ในการรีวิวของเล่นให้เลยเวเฟอร์ก็ไม่เกี่ยงนะ เวเฟอร์ยินดีทำให้เลย โอเคนะครับ เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูของเล่นชิ้นนั้นกันเลยว่ามันคืออะไร ไปกันเลย วู้ฮู้เอาละเราก็มาในหน้าจอกล้องของเวเฟอร์กันแล้ว นี่มืออยู่นี่ไงล่ะเห็นไหมมือเวเฟอร์เปล่า เอาล่ะวันนี้เราไม่ได้มารีวิว2ตัวนี้นะ อันนี้คือว้าย <laughs> เนี่ยอัดทีไรนะ มันจะต้องมีเหตุการณ์ไม่ระทึกขวัญตลอดเลย เมื่อกี้ทำร่วงใช่ไหมกล้องก็จะเหมือนเดิมนะ เพราะเวเฟอร์ใช้กล้องมือถือก็จะกระตุกหน่อย อันนี้คือ 30 mm เอ้ย 30 ms อันนี้เวเฟอร์ทำเพิ่มขึ้นมาก็คือให้น้องมีปืนใหญ่อะนะจากตอนที่แล้วไม่มีอะไรเลยนี้มีปืนใหญ่ให้น้องละเห็นไหมตรงผมเปลี่ยน นี้เป็น figure ฮาโลนะ แต่ไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ เดี๋ยวลดเสียงหน่อย รู้สึกเวเฟอร์เสียงดังเกิน สิ่งที่เวเฟอร์เอามารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้ยังไงล่ะ ไม่ไงจำได้ไหมทุกคน สิ่งนี้เรียกว่า Bohrok รู้จักไหม Bohrok อ่ะฮะอันนี้คือ Bohrok ที่ตอนนั้นเรารีวิวกัน Bohrok คือตัวอะไร Bohrok ก็คือเจ้ากลมๆตัวนี้ซึ่งเป็นของเล่น Lego Bionicle นั่นเองนะ คือมันจะกลมๆอย่างนี้เห็นไหมทุกคนที่เวเฟอร์เคยบอกกันได้ไหมแต่อันนี้คือตัวเก่าที่เวเฟอร์เคยมีเวเฟอร์เคยมีตัวเนี้ย อันเนี้ยของไม่ครบเห็นไหมเนี่ยอ่ะเปิดให้ดูเห็นไหม <laughs> นี่คือไม่ใช่ของของเขานะ อย่างอันนี้เวเฟอร์ก็มาจากที่อื่น อันนี้มาจากราชิเห็นไหมส่วนตรงนี้เห็นไหมสีไม่ใช่สีแดง ซึ่งเนี่ยหนังกระติกเวเฟอร์ก็ไม่ใช่หนังยางแบบเดียวกับเขานะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่เวเฟอร์ก็เอามาทำกลมๆเพื่อให้มันสวยๆได้เฉยๆนะว่าโอเคมันกลมๆน่ารักดีได้เห็นไหมเนี่ยจริงๆมันจะต้องมีชิ้นนี้2อัน แต่เวเฟอร์ของราชิมาใส่ให้มันแบบหลอกเฉยๆหลอกว่ามันมี <laughs> มีฟันเฟืองตรงนี้เฉยๆแต่จริงๆไม่มี โอเค Bohrok เนี่ยเป็น ต้องเรียกว่าเอาไว้ข้างนี้จะได้เห็นข้างนี้เวเฟอร์บัง เป็นเหมือนกับ Bionicle ของฝั่งร้าย ซึ่งถ้าเวเฟอร์จะเล่าประวัติเนี่ยมันจะยาวมาก เอาเป็นว่ามันจะมีโล Bohrok Queen กับ ที่เขาเรียกว่า ว่า น่าจะอ่านว่าว่านะ เป็น Bohrok ว่า ซึ่งยา Bohrok ว่าเนี่ยเป็นตัวเล็กๆ ขึ้น insert ภาพปุ๊บเข้ามา นี่คือ Bohrok ว่า แล้วก็เปลี่ยนภาพปุ๊บ อันนี้คือ Bohrok Queen นะ ซึ่ง Bohrok Queen เนี่ยจะผลิตเจ้าตัว Bohrok พวกนี้ขึ้นมา Bohrok ว่ามีหน้าที่อะไร Bohrok ว่าไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะ Bohrok ว่าเนี่ยจะค่อนข้างที่จะทำด้วยตัวเอง เพราะว่าถูกสร้างขึ้นมาจาก Great Spirit Great Spirit คืออะไรอ่ะปั๊บ นี่ไงคือ Great Spirit ไม่ใช่แบบ ชาแมนคิงนะ เป็น Great Spirit ก็คือเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆ ซึ่งก็ในหุ่นยนต์ตัวใหญ่นี้ก็จะมีเป็นให้กำเนิดมาทานุยกับ มาคูว่า มาคูว่าเป็นด้านมืด มานุยเป็นด้านแสง แล้วก็ด้านมืดเนี่ยก็ได้ผลิต Bohrok Queen ขึ้นมา แล้วก็ผลิตเจ้าตัวพวกนี้ ซึ่ง อย่างตัวนี้ จะไม่สามารถขยับได้ เพราะว่าไม่มีหน้ากาก หรือ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คาฮาร่ามั้ง คาฮาร่า เดี๋ยวหน้ากากเดี๋ยวให้ดูเพราะหน้ากากอยู่ในตัวนี้ โอเค ตัวนี้เป็นแค่ ของเก่าที่เวเฟอร์มาให้ดูเฉยว่าโอเคเนี่ยเวเฟอร์อย่างที่เวเฟอร์บอกว่าเวเฟอร์มี โอเค เรามาดูตัวใหญ่กันดีกว่า เรามาดูตัวที่สมบูรณ์กัน โดยการเปิดกล่องนี่เห็นไหม แขวนอยู่ข้างในเห็นไหมอย่างที่เวเฟอร์บอกไหมแขวนอยู่ข้างในนะสวยเลยเห็นไหมอันนี้จริงๆมันสมบูรณ์นะเวเฟอร์ได้มือสองมาอ๋อใช่ ก่อนที่เวเฟอร์ จะ รีวิวเวเฟอร์ต้องบอกก่อนสินะว่าเวเฟอร์ได้ ของชิ้นนี้มาจากไหน ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะเวเฟอร์บอกกันว่าเวเฟอร์ต้องขอบคุณน้องที่ชื่อว่าน้องเด็กชายกันตินัน เรื่องอินนะเวียงอินพูดผิดเวียงอินขอโทษด้วยเวียงอินซึ่งน้องคนนี้เขาได้ส่งลิงก์ มาให้เวเฟอร์หรือร่วมมีส่วนร่วมกับเวเฟอร์ในการที่จะให้เวเฟอร์นั้นได้ดำเนินรายการในการ ทำ คลิปในวันนี้นั่นเองซึ่งเวเฟอร์ก็ทั้งหมดนี่ทั้งตัวกล่องตัวนี้จะขายแยกกันทั้งหนังสือด้วยหนังสือเวเฟอร์ไม่ได้ซื้อจะขายแยกกันหมดนะครับ แล้วก็น้องเขาได้ส่งลิงก์ชื่อว่าร้านชื่อว่าBionicle Mega Store นะอ่ะขึ้นภาพปับเขาให้นี่ร้านชื่อนี้ส่วนน้องเขาเนี่ย ก็คือ ส่งลิงก์นี้มาให้เนี่ยน้องเขาชื่อนี้นี่เนี่ยเฟซนี้นะชื่อเฟซตามนี้เลยนะน้องเขาได้ส่งลิงก์มาให้เวเฟอร์แล้วเวเฟอร์ก็ไปซื้อมานะครับก็ขอบคุณน้องอ่ะตบมือให้น้องหน่อยตบมือขอบคุณมากนะคะที่มีส่วนร่วมนะ ดีใจมากๆเลย โอเค เรามาเข้าเรื่องกันต่อ ตอนนี้มันก็แขวนอยู่เห็นไหมสวยเลยเห็นไหมอันนี้จะมีตำหนิหน่อย อันนี้เวเฟอร์ทำเองจริงๆเขามาสมบูรณ์มาก แต่เวเฟอร์เนี่ยเอาใส่ท้ายรถแล้วมันกระดอนจนมันบี้อ่ะ แล้วมันก็เลยไปตำหนิ โอเคนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร อาจจะเสียราคานิดหน่อย โอเค เรามาดูตัวในกันหน่อยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่หน้ากล่องเห็นไหมนี่หน้ากล่องสวยไหมโอเค เราค่อยเอาน้อง Bohrok ออกมาจากกล่องดอง <laughs> เวเฟอร์เรียกว่ากล่องดองโอเค เอากล่องลงไปก่อน Bohrok ตัวไม่สมบูรณ์ออกไปน้องก็จะห้อยอย่างนี้ แล้วก็ดึงน้องออกมาจากนี่ วางไว้ในกล่องดอง ทีนี้เราก็ได้ตัวสมบูรณ์แบบมาแล้ว ซึ่งอย่างที่เวเฟอร์บอกว่าคาฮาระใช่ไหมฮาคาระมั้งเวเฟอร์จำไม่ได้แล้ว โอเค นี่คือคาฮาระที่จะเป็นหน้ากากอย่างนี้ นี่ ก็คือเจ้าพวก Bohrok ว่าเนี่ย ก็จะเอาอันนี้นะ เอาอันนี้ คือ Bohrok ว่าเนี่ยจะสร้าง nest ก็คือรังเนี่ย เอาไว้สำหรับให้ Bohrok Queen ผลิตตัวพวกนี้ออกมา แล้วเก็บไว้ใน nest โดยที่ Bohrok ว่าเนี่ยก็จะเอาชิ้นนี้มาใส่ เพราะ Bohrok เนี่ยจะถูกควบคุมหรือว่าถูก control โดยหน้ากากชิ้นนี้ ถ้าไม่มีหน้ากากอันนี้มันจะไม่สามารถขยับได้ เราก็ปิด แล้ว Bohrok เนี่ยก็จะเริ่มทำงาน เอาละได้เวลาทำงาน โอ้โทษโทษโทษบิงบิงบิงนี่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 กางแขนออกมา กางขาออกมา อย่าหักกลางรายการนะขอร้อง กางขาออกมา กางขาของนายออกมาปุ๊บขอให้ นี่ไงล่ะ ออกมาแล้ว นี่คือ Bohrok สีดำ เดี๋ยวพวกประวัติอะไรเนี่ย เวเฟอร์จะทำคลิปแยกให้อีกทีนะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ได้รับความสนใจ อย่างที่บอกนะ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะ โอเค นี่คือ Bohrok ยังไงล่ะ นี่ไง กางออกมาแล้วกลายเป็นตัวแบบนี้ นี่ สีแดง สีดำ ตัวนี้ก็กางได้นะ อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้กางให้ดู มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่าก็กางได้เหมือนกัน นี่ไง กางออกมาแล้ว แวบกางออกมา โอเค เป็นสีแดง นี่ ตรงนี้ไม่เห็น เฟอร์บาง อุ้ย เห็นไหมเนี่ย มันไม่สมบูรณ์ มันก็จะแบบ หัวมันจะไม่ถูกล็อกไว้แบบนี้นะครับ พอมันไม่สมบูรณ์เนี่ย เห็นไหม นี่ ยืนคู่กันเลย นี่ไง ออกมาแล้ว ซึ่งที่มันไม่สมบูรณ์ เวเฟอร์ก็ไม่สามารถที่จะยืดได้ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ตัว ช่างมัน แต่ตัวที่สมบูรณ์เนี่ย มันจะต้องมีของตกตลอดเลย เวลาเวเฟอร์ทำคลิปอะไร ตัวที่สมบูรณ์ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหม หนังกระติกของมันเอง แล้วก็มีเดือยอย่างนี้2อัน มันจะทำอย่างนี้ได้ที่เวเฟอร์บอก กระชือกระจือกระจือนี่ไง นี่เห็นไหม มันจะดึงๆอย่างนี้ได้นะ ซึ่งน้องก็จะขยับแขนขาได้ตามที่เป็นเลโก้ แล้วก็ถ้ามีประมาณ6ตัวมั้งก็จะสามารถที่จะรวมเป็น6ตัวหรือ2ตัวไม่รู้เวเฟอร์จำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันจะสามารถประกอบร่างกลายเป็น Bohrok Queen ได้ตัวหนึ่งแล้วก็ Bohrok อีกร่างหนึ่งตามภาพ insert ปั๊บเขาให้นี่ ตามนี้ นะมันก็จะแปลงร่างได้ โดยการที่มันจะประกอบร่างกับ ขอโทษ โอเค โดยมันจะประกอบร่างกันมันต้องใช้ชิ้นส่วนนี้ นี่เขาให้ชิ้นส่วนมาครบเลยเห็นไหม ร้านนี้ดีจริงๆ คือเขาเก็บเป็นมือสองนี่เป็นมือสองหมดเลยนะ แล้วก็เขา เก็บชิ้นส่วนไว้ครบอ่ะ แล้วก็เป็นของแท้หมดเลยด้วย ถามว่าของแท้ดูยังไง ของแท้ดูที่ว่าเป็นเขียนว่าเลโก้หรือเปล่า อันนั้นคือของแท้หมด โอเคนะ นี่เห็นไหมจะใช้ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นส่วนที่ทุกกล่องจะมี ซึ่งเวเฟอร์ทำหายไปแล้ว เพราะหายไปพร้อมกับกล่อง นะ มันจะเป็นชิ้นส่วนที่เอาไว้สำหรับให้ Bohrok นั้นใช้ในการประกอบร่าง ซึ่งอย่างที่บอกว่าเวเฟอร์สั่งซื้อแยกมา แล้วก็ตัวฐานเนี่ยเห็นปะมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหม เราสามารถเอา Bohrok ทำเป็นกลมๆ แล้วก็ใส่ลงไป เดี๋ยวกลับเป็นกลมๆให้ก่อน เอาวิธีกลับเป็นกลมๆดูนะ ใช้นิ้วว่ามันจะได้ดัดง่ายๆ เราเอาขา ทำงี้ทั้งสองข้างก่อน นี่ ทำให้มันเข้าไปอยู่อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็หมุน มันจะไม่มีล็อกนะ บอกก่อนนะ มันจะไม่มีล็อก แต่เราต้องกะให้มันแบบว่าเนี่ยเห็นปะตรงข้อตรงเนี้ย มันจะอยู่กับตรงนี้พอดีเห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้เราก็จะ พับมันเข้าไป พอแบบพอดีพอดีนะ เพราะว่าอันนี้จะพับสุดมันจะไม่สวย นะ ก็จะแบบพอดีพอดี แล้วก็ รับเข้าไปนะ ดันเข้าไป นี่ ดันเข้าไปอย่างนี้ อันนี้พับเสร็จปุ๊บ ดันเข้าไป ให้มันล็อกกับตัวเนี้ย มันจะคอยล็อกไม่ให้หัวมันขยับ นี่ล็อก แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันจะพอดี แล้วมันก็จะกลมๆ แล้วเราก็ เข้าไป แต่นี่เห็นไหมมันจะพอดีเลยเห็นไหมอย่างที่เวเฟอร์บอกไหมว่ามันไม่ใช่แค่กล่องโง่ๆธรรมดา โอ้โทษทีโทษที เมื่อกี้ไอ้นี่มีปัญหานิดหน่อย โอเค กลับมาแล้ว นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเป็นกลมๆอยู่ข้างบน แล้วก็ไปตั้งบนกล่อง แบบนี้ ชึบ นี่ เห็นไหมสวยไหมสวยเวเฟอร์ว่าสวย <laughs> นั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ Bohrok โอเค เรา พอกันแค่นี้ก่อน นะสำหรับชิ้นนี้ โอเค Bohrok บ๊ายบายทุกคนหน่อย จะกลับไปหาเวเฟอร์ในโลก VR แล้ว บ๊ายบาย อ้าวกลับมากันแล้วเหรอทุกคน เป็นไงบ้างสนุกไหมสำหรับการเล่นในวันนี้สนุกมากๆเลยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละยังไงนั่นก็เป็นของเล่นที่เวเฟอร์เคยมีในสมัยเด็ก แล้วก็ตอนนี้เวเฟอร์ก็ได้กลับคืนมาแล้ว1ตัว แน่นอนว่าถ้ามี1ตัว คือตัวนี้มันมีทั้งหมด6สีอย่างที่เวเฟอร์บอกในรายการนะ มีทั้งหมด6สี ซึ่งตอนนี้เวเฟอร์มีแค่สีเดียว ไม่สี2สี2สีเอาล่ะยังไงก็แล้วแต่ของเล่นใน episode ถัดไปจะเป็นอะไรนั้น ยังไงทุกคนก็รอติดตามชมกันด้วยนะ แล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าแม่ อย่าลืมถวายไลค์แล้วก็กดแชร์และกด Subscribe ให้กับเจ้าแม่ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kurolumi Wafer เจ้าแม่แมวดำของทุกคนยังไงล่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้า แล้วเจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกัน บ๊ายจ้า